เราอยู่ตรงนู้นประตูไม่เปิด แต่มาตรงนี้ประตูดันเปิด เราอยากได้กระถาง มาปลูก ต้นพริกของเรา อย่างนี้ไม่ดีนะ นี่ก็เป็นเหล็ก นี่เป็นเหล็กจะหนักหน่อย มาดูต้นส้ม มีแต่ต้นส้ม เราเคยเห็นต้นมะกรูดอยู่ มันไม่มี กระถางก็แพงแพง กระถางแพงมากเลย ซื้อไม่ลงเลย ใบหนึ่งตั้ง500-600 700-800 ใบหนึ่ง นี่ดู นี่กระถางใบหนึ่ง 1,000 กว่า อันนี้ก็750แพงมาก แพงจริงๆ แพงสุดๆ โอ้ย รอ นี่ ที่เราอยากได้ ที่เราอยากได้ นี่เลย เป็นแบบนี้เลย อันนี้มันเท่าไหร่อ่ะ โอ้โห นี่เลยราคา 1,200 1,199 1,200 แพงมาก แพงสุดๆ อันนี้ก็ปลูกได้หน่อยเดียว อยากได้นะ แต่แพงมากเลย อันนี้สวยมากเลย แต่ตั้งต้นไม้ไม่หมดหรอก นี่ก็เป็นพลาสติก นี่มาแล้ว น้ำยาเร่งพริก น้ำยาเร่งพริกนี่จะขวดนี้ ทำให้พริกเดี๋ยวเราจะมาซื้อ เดี๋ยวเราจะมาซื้อ อันนี้ลูกใหญ่79ใช่ไหมอ่ะ แพงอยู่นะ อันนี้กล่องหมักปุ๋ย แพงอยู่นะ นี่ไฟสำหรับส่องผัก เนาะ เฉพาะตัว สำเร็จแล้วเนาะ ตั้ง343เฉพาะหลอดก็100กว่าโคนแล้ว เนาะ สำเร็จ แต่เราไม่มีที่ตั้งเนาะ ดู บรรยากาศนี่เอาบรรยากาศรอบๆมาให้ดู ร้านขาย ดอกไม้อันนี้ก็เป็นดอกไม้ ดอกไม้สวยมาก แต่เราไม่มีบ้าน เราเช่าบ้านอยู่ นี่ เจอผักแล้ว ไม่รู้ว่าจะขึ้นหรือเปล่า อันนี้คะน้า มีสาระแหน่ด้วย เนาะ มีเม็ดพริกเม็ดฟักทองเม็ดแตง อ๋ออันนี้เป็นหน่อไม้ฝรั่งตกใจหมด นี่เป็นเม็ดพริกต่างๆ อันนี้ เม็ดพริกไส้ปลาไหลแน่เลย เม็ดพริกไส้ปลาไหล น่าจะใช่เนาะ แตงก็น่าเอาไปปลูกอยู่ แตง ฟักทอง แตงโม ถ้าคนที่มีบ้านปลูกเนาะ เขาก็จะปลูกได้ อันนี้เป็นดอกไม้ บ้านเราหาไม่ได้แล้วนะเนี่ย ดอกไม้อันเนี้ย แทบจะไม่มีเลย ดอกดาวเรือง อยากได้ดอกดาวเรืองดอกใหญ่สิ อันนี้มีแต่ดอกเล็กๆ นี่ดอกเล็ก ไม่มีดอกใหญ่เลย นี่เลยจ้า เอาบรรยากาศมาให้ดู ขอบคุณทุกคนนะคะ ขอกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ออนเนาะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าจ้า บ๊ายบาย